สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้รื้อดูแล้วนะครับ เจ้าเครื่อง ho7c Turbo ครับในรถเกี่ยวนะครับ ตอนเช็คในเสื้อสูบนะครับปลอกแตก2นะครับ แต่พอรื้อออกมาดูแล้วมันไม่2นะครับ 3 4มันจะแตกแบบมันมีรอยร้าวเล็กๆที่ ถ้าเราไม่ดูให้ดีจริงๆมันจะไม่เห็นนะครับ แตก4ก่อน2นะครับก่อนก็คือน้ำมันเข้านะครับมันก็เลย ก่อนเป็นตามดนะครับ ก็เลยต้อง ยกชุดนะครับ มัน พอกระเทินเนาะ ก็เลยต้องยกชุด ส่วนอย่างอื่นไม่มีปัญหาครับ ลูกสูบ ก้าน ใช้ได้นะครับลูกเดิมใช้ได้นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนชาร์ปก็ ไม่ได้ละลายนะครับแต่ว่ามันถึงพื้นสีแดงแล้วนะครับ มันเห็นเนื้อแดงของชาร์ปแล้วนะครับ ก็เลย ได้แกะแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ฝาสูบก็ออกมาแล้วครับเดี๋ยวให้ดูฝาสูบนะครับ เอาไปใส่มาแล้ว นี่ครับ น่าจะ1 จุด 1 จุดหรือ2 จุดนี่แหละ ประมาณ1 จุดเนี่ยมั้ง แกบอกนิดเดียว ตัวนี้แท่นวางเขาวางไม่ได้นะครับก็เลยต้องถอดออก1ตัวนะครับ วาง อันไหนที่กินหลาย แต่ว่าเราก็เอาลงให้บ่แห้งดอก ตาหมดมันยังบ่เบิดดีปานใด แกบอกใส่ให้แหน่บ้างที่สุดแต่วาล์วยังอยู่เลิกอยู่แล้วว่ะ คันใส่หลายแล้ววาล์วมันสิตื่นแล้วว่ะ นี่บ่ทันได้ใส่เท่าใดดอกนี้แล้วว่ะ ก็ โอเคอยู่ครับ เนี่ยครับ รถหัว ไอ้ โอ้ มันบ่ออกง่าย กดด้น จะประกอบไอดีนะครับ ประกอบชิ้นส่วนของฝาสูบไว้ก่อนครับ รอปลอกสูบกับแหวนนะครับ สัก 2-3 วันเนาะ สั่งอยู่ จักโมงแล้ววะ
รื้อออกแล้วจักสิใส่ถืกบ่ดอกเด้อพี่น้อง
มา
มั่วไปคือกัน
ประกอบไม่เหมือนเดิม แต่ขอแค่ผลลัพธ์มันเหมือนเดิม <laughs> ขอแค่ติดได้ น้ำบ่ดัน พอ น็อตนี่แล้วแต่ <laughs> เหลือเป็นของคันอื่น เหลือเป็นของคันอื่น เว้าซะลูกค้าหน้าลาเลย <laughs> เฮ็ดรถเฮ็ดคือรถช่างเลยเด้อ ว่าซั่น ถอดออกได้ก็โยนไป โยนไว้ในมุม โยนไว้ในมุม พวกกาบ พวกไฟเบอร์มัน โอ้ มาเฮ็ดแฮงแท้ อ้าว มาเฮ็ดคือรถช่าง ว่าซั่น รถข้อย ข้อยก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ ว่าซั่น ถอดออกก็โยนไปเลยเนาะ เออ เจ้าเฮ็ดรถคือกันกับเฮ็ดรถเจ้านะ รถข้อย ข้อยถอดออกก็โยน โยน โยนถิ่มไว้ในมุมแหล้ว บัดเฮ็ดแล้วค่อยเก็บมาประกอบใหม่ เหลือแต่เคียงนี่แหละครับ กว่าจะได้ทำงาน ต้องลงทุนก่อนตลอดนะครับ ทุกปีนะครับ แต่เครื่องยนต์นี่มันไม่ได้ทำทุกปีหรอกครับ ทำครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็น 10 ปีนะครับ ถ้าเราดูแลดี ถ้าดูแลเป็นดูแลดี ใช้ของเก่าก็ทนนะครับ ถ้าดูแลไม่เป็นก็ของใหม่ก็พัง วันนี้ไปหาศิษย์พี่มานะครับ ศิษย์พี่ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ก็เลยว่าอยากใส่ตัวใหญ่ขึ้น แกบอกว่าตัวใหญ่มันวิ่งช้าลงนะครับ แต่ตัวเล็กมันวิ่งเร็วขึ้น อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ ผมต้องลองนะครับ ตัวใหญ่ได้กำลังครับ ตัวเล็กได้ความเร็วแกว่า อันนี้ต้องขอลองดูก่อนนะครับ เพราะผมยังไม่มีประสบการณ์สูงขนาดนั้นนะครับ โอ้ย ขนาด 4 โมงแล้วเด้นี่ แดดยังฮ้อนอยู่เลย ลงปิดฝาท้ายรถเก๋ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยุงเข้านะครับ ยุงเยอะครับ บริจาคเลือดแต่ละวันนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ บริจาคให้ยุงนะครับ
อ้าว เนี่ยหนังหยัง
ย่านเขามาหน้าบ้านอีกเด้ เริ่มประกอบชิ้นส่วนฝาแล้วครับ ประกอบไว้ก่อนครับ เพื่อที่มันจะไม่กระจัดกระจายเยอะเกินไปนะครับ จับรวมกันเป็นตัวเป็นตัวไว้ครับ เป็นชุดไว้ พออะไหล่อย่างอื่นมาเราจะได้ยกประกอบเลยนะครับ <laughs> หนักเป็นหนักนะครับ อิหยังล่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกว่ะ เออ เมื่อวานตกจาก มื้อนี้บ่ตก อ๋อ สงสัยแบ่งไปเฮ็ดงานทางอื่นอยู่ เมื่อวานแค่มาเยี่ยมซื่อ เยี่ยมแล้วสบายใจล่ะ กลับล่ะ พอมื้อเดียว <laughs> ของฝากมีนิดเดียว ไว้คอยติดตามตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ